ครับอันนี้อยู่ริมแม่น้ำนะครับ บนสะพาน ปูน คือพระราชวังชเวลินนะครับ เมืองชเวลินนี้เป็นแม่น้ำกับมีทะเลสาบนะครับ แล้วก็มีโบสถ์มีวิหาร อาหารมื้อเที่ยงเราทานกัน เป็นสลัด แล้วก็เป็นซีฟู้ดทั้งจาน มีทั้งกุ้ง แชบ๊วยกุ้งแบบ ยังไงตัวใหญ่อะ มีทั้งหอยเชลล์มีทั้งปลาด้วย ส่วนข้างหลังเรานี่ก็คือพระราชวัง ที่เราจะไปเยี่ยมชม ข้างหน้าพระราชวังเขาก็มีงาน ตลาดนัด แล้วก็มีอันนี้คือบนสะพาน มีเรือล่องด้วยนะครับ อันนี้คือสะพานไม้ นี่ <laughs> สวัสดีค่ะคุณจุ ฝั่งนี้ก็เป็น ริมแม่น้ำนะครับ